รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight.
ได้ของกันครบแล้วนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
So put your hands up. Why shouldn't I let it flow, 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 flow? I pump it up in stereo, oh, oh,
Night Style
It's time to stop all fights.
โอ้ย
เบียร์มึงอาบน้ำมึงจะไปไหนนะ
ฮะ เจเจกรีนซะหน่อย
เจเจกิน
เออพอดีกูนัดเพื่อนไว้
นัดเพื่อนไว้เหรอ
อืม
เอาเพื่อนเพื่อนกูก็ขึ้นมา
จากไหน
ต่างจังหวัดอะ
มาไกลปะครับ
ไกลมันจะพามันจะให้กูพาไปช้อปปิ้งอะไรนะ
ไกลครับ หกโมงออกนะอย่าลืมนี่ห้าห้าโมงครึ่งแล้วเนี่ย
เออหกโมง เออเร็วๆมึงอะรีบแต่งตัวมึงอะ
ใจเย็นใจเย็น อ่ะช่วยกูหน่อย
อะไรวะ ให้กูฉีดตัว
ฉีดกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ฉีดเหี้ยอะไรอย่างตูดมัน
เดี๋ยวเหม็น
อ๋อฉีดตูดอ๋อ
เดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวเหม็นฉีดเร็วๆพอแล้วไอ้เหี้ยแสบเม็ดไปหมดแล้ว
อยากไข่หอมว่า ไปเหี้ยเร็วรีบแต่งตัวมึงอะ
เฮ้ย
ฮะ
นี่เราลืมอะไรไปบ้างเนี่ย
เออเหี้ย
หนึ่งสองสาม
นี่คือรายการ Night Style รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูหมู่วัยรุ่นทำอะไรกันในยามค่ำคืนครับไปดูกันนะครับผม
นี่คือรายการ ตายอ่ะ
เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่แถวตลาดนัดเจเจกีนะครับวันนี้เรานัดเพื่อนของเราสองคนไว้นะ
มันกำลังมาอยู่แต่ตอนนี้ขอหล่อหน่อยขอเยลหน่อย
กำลังมา หืม
โอ้
อ๋อเซ็ตหล่อมาก
โปรเมด
เพื่อนมึงมายังเนี่ย
ยังขออีกที
ฮะ มาอีกทีเหรอ
อื
พอยังพอยัง
ม ขอแล้วเฮียเยิ้มได้สัตว์
เพื่อนมึงอยู่ไหน
ขอเซตแป๊บนึงเซตก่อนหล่อเดี๋ยวออกรายการไม่หล่ออีก นึง
เซ็ตเหี้ยอะไรเยอะแยะเพื่อนมึงอ่ะเร็วเหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเสร็จแล้วแป๊บนึงทัดหัวมา เดี๋ยวเรารอเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม
เออ
เพื่อนกูมาแล้วเดี๋ยวมานี่
เพื่อนมายัง
ไอสัตว์
อ้าว
เร็วๆเฮียบื้ออยู่นั่นน่ะ
อ้าวมึงอยู่แถวนี้อ่ะเนี่ย
มันอยู่มันมาพอดีเนี่ย
ไม่ อ๋อเออเหี้ยแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ โทรโทรตามเลยนานแล้วนานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรตามแป๊บนึง
เฮียมึงมาจากนครหรือมึงมาจาก
เหี้ยพี่บ่าวกูพี่บ่าว
ซานฟรานซิสโกเนี่ย เพื่อนมึงคนไหนนะนครใช่ไหม
มึงฟังกูนคร
มันใครมันคือใคร
นครชัยแอร์
นครชัยแอร์มัน
เหี้ยเอ้ยเพื่อนกูหายไปไหนวะเนี่ย
มาจากนครไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันเพื่อนมัน นี่กูตั้งแต่
อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล
แม่มึงตายนี่กูไม่ได้เจอมึงเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรก็
โหล
พอแม่
ก็ไปลอยลอย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รับ
พอแม่มึงตายกูก็แม่กูก็ตายตาม
เออพี่บ่าวอยู่ไหน
เออพอให้มันคุยไปก่อน อย่าเสือก
ไหนวะ กูมึงเห็นกูยืนบ้ากูอยู่แถวริมฟุตบาทเนี่ย
มึงกูเป็นพิธีกรนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออกูเป็นพิธี
นี่มึงพิธีกรเหรอ
เอ้า
เอ้าเหี้ยอย่างกู
เร็วเร็วรีบเดินมา
ออร่าขนาดนี้กูพิธีกร
เร็ววิ่งมาเลยเดี๋ยว
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว นี่เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
ช้าชิบหายเหี้ยเด็กไหนวะเนี่ย
ฮะ
ช้าชิบหาย
เด็กใต้เด็กใต้
เด็กใต้เหรอ
เออ
ครับ
ครับผมอ่าตอนนี้เพื่อนผมกำลังเอ้ยเพื่อนผมมาแล้วนะครับมาถึงแล้วแนะนำตัวให้เขารู้หน่อยปะ
หาตั้งนาน ครับผมก็ชื่อกิตนะฮะมาจากจากก้อน
จะขอน
ก้อนก้อน
คอนอะไร
นคร
นครอ๋อสอนสอนพูดภาษาใต้
เออ
อันนี้
อ่า
เพื่อนผมเด๋ออำ
ทำอะไรครับ
แต่ก่อนผมก็อยู่นคร
เสือกกูอำมาพึกไม่ซัด
เอา ยัง
เอามาพึ่งเหี้ยเอามามาภาวะเปล่า
อำมาวาปะครับอำมาวาอำมาวาอ่ะทำความรู้จักกันหน่อยครับ พี่กิตครับทำความรู้จักกันหน่อยครับ
พิธีกรนะเนี่ย
อะไรของมึงพวกบ้านนอกเฮ้ย พวกบ้านนอก
บ้านนอกไอ้เหี้ยบ้านกูมีรถไฟฟ้าไหลผ่าน
รถไฟฟ้า
ใช่เวลา
ไอ้เหี้ยนี่
มีเหรอ
ไฟดับเนี่ยผ่านหน้าบ้านกูตลอดเลย
ไม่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 ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ป่ะเนี่ย
เจเจกินเปล่า
เจจิกินเคยรู้จักปะเคยได้ยินชื่ออะไรเป็นตลาดนัด
ก็ได้ยินนะเคย search ใน Google
อ๋อ search ใน Google อ๋อ
จนใน Google เลยเหรอครับ
อาจารย์กูว่างั้น
อาจารย์กูบอกว่าที่นี่มีเจเจกิน
ตอนนี้เรา
อ๋อที่นี่มีเจจิกิน
เฮ้ย เจเจกินแหล่งแฟชั่นแห่งกรุงเทพมหานครเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเลยว่ะพาเด็กบ้านนอกสองคนนี้ไป
อ่า
เด็ก
โอเค
บ้านบ้านนอกสัตว์
ไอ้เหี้ยกูพิธีกรนะไอ้สัตว์ไปไป
โดนตบไปตามไปเลย เพื่อนผมสนใจกำไรครับ ที่ที่ใต้ไม่มีอยากซื้อมากกำไร
มันก็มีบ้าง
กำไรเอาเมีย
ปกติมันก็มีบ้าง
อ๋อเห็นสน
เออไป เลี้ยวเข้ามาเลย
ไปครับเชิญไปครับหิวครับหิวป่ะหิวป่ะ
ได้อยู่
หิวป่ะอ๋อได้อยู่
มอลากันยักษ์สิ มอลากันยักษ์สิ
นี่ตอนนี้เราอยู่จากจากกิน แหล่งแฟชั่นในในกรุงเทพมหานครนะคะ <laughs> แล้วดูมันแต่งตัวกันมาดู
เพื่อนกู
อ่ะนี่ดู อย่าง
ก็ถือ
อย่างเด๋อ วันนี้นะเว้ยดูว่า
เออ เรามาเปลี่ยนลุคเนี่ย
จับมันเดี๋ยว
จับจับมันมาทำอะไร
อาบน้ำปะแป้งให้มันหล่อๆกันซะหน่อย
เปลี่ยนเสื้อผ้าพอไอ้สัส
เออเนี่ยไม่เหมาะเลยกับแหล่งแฟชั่นเนี่ย
อ่า
ดูดิ
แต่วันนี้
เนี่ย ดูดูกล้องดูอย่างเด๋อ
กูไม่รอดตรงไหน
กูหมั่นไส้ไอ้เหี้ย
ไป เราไปจับมันปะแป้งอาบน้ำอะไรไปไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาเสื้อผ้าใหม่ให้พวกมันใส่
ตามมันเลยดีกว่า ได้รองเท้าผ้าใบกันแล้วเราไปดูกางเกงต่อเลยดีกว่าพาเด็กอัมพวาไปดูไป
ร้อยยี่สิบบาท
I wanted love, I needed love, most of all, most of all.
ทำไมมึงต้องพูดเหนือด้วยวะ
มันเป็นสไตล์บ้านกู
สไตล์บ้านมึงเด็กไหนนะ
สมุทรสงคราม
อยู่ไหนนะ
อัมพวา
มึงบอกกล้องหน่อยดิมึงเด็กไหน
เด็กอัมพวาครับ
เหนือชิบหาย
Do, yeah. Take my badge, but my heart remains loving you, baby child. Tighten up on your reins, you're running wild, running wild.
มันก็ครบแล้วไป ซื้อน้ำกินกันดีกว่า
จะดีเหรอ
ดี
เอาให้ใครกิน
หิว ให้กูนี่แหละ
มึงหิวเหรอเหนื่อยอะไรไปเหนื่อยอะไรมา
เหนื่อยเรื่องของให้มึงอะเรื่องมากชิบหายไอ้เหี้ยเด็กอัมพวาเรื่องมาก ตามกันไปเลย
เราไปดูรองเท้ากันนะเดี๋ยวคุณติวจะพาผมไปดูรองเท้าครับ
เช้าเหรอ
Some people think they're always right. Others are quiet and uptight.
เฮ้ยเอาใหม่ ตอนนี้เราก็ได้ของกันครบแล้วนะครับ
ครับผม
ต่อไปนี้เราก็จะแบ่งให้มันไปแต่งตัวกัน
แต่งตัวกัน
แยกกัน
แล้วเรามาดูสไตล์อ่ะ
แล้วเรามาดูว่าใครเท่ดีกว่านะคุณเทียนะ
เออ เออสไตล์
อุ้ยเหี้ยเรียกคนทำเหี้ยมึงอะเหี้ยไอสัตว์แล้วเรามาแบ่งกัน แยกกันเลยดีกว่า ไป
ตามไปดู
คนละทางเลย ตอนนี้ เด็กๆของผมกะของคุณทิวแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเรียกมันมาเลยดีกว่าเดี๋ยวมานี่ดิไอสัตว์เร็วๆมานี่ดิ
พี่เบา เราเราเรา
เออมานี่ยืนนี่ เออเฮ้ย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 
เรียกคุณหน่อยพี่คุณหน่อยเฮ้ย
ใจเย็นๆ เฮ้ยพอได้แล้วเฮ้ย
ใจเย็นพี่เบาพี่เบา
รอรอหน่อย
ใจร้อนใจร้อน
อะไรทำหน้าดีๆหน่อย หล่อเหมือนกันนะนะเด็กมึงหล่อนะ
ใช้ได้ใช้ได้
หล่อวะเฮ้ยมันตัดสินกันไม่ได้
มาเรามาพูดกันเองไม่ได้
เราพูดกันเองไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยเทวไอ้เหี้ย จัดเลยหญิงสามคน
จริง สามคน
ตัดสินกันไปเลย
สินอะไรสามในสองอ่ะ
สามในสอง
เออ
สองในสามอ่า
เออสองในสาม
ตัดสินกันไปเลย ใครดูเท่มีสไตล์มากกว่ากัน ในแหล่งแฟชั่นจตุจักรกรีนในแห่งกรุงเทพมหานคร ตัดสินกันตรงนี้แหละ มาเจอกันนะครับ
เดี๋ยวตามไปดู
ไปได้แล้ว
The punchline before they are told the joke. Plenty of desperation to be seen. Staring at the television screen. This attitude I point
พอได้แล้วไป ตอนนี้เราก็กำลังหาสาวๆกับไอ้เฮียทิวตามมา
And I think of
โอเคครับระหว่างสองคนนี้ใครแต่งตัวดูมีสไตล์มากกว่าครับสำหรับที่เจเจกีนี้เลือกได้เลยครับ
เนี่ย
แบบนี้แหละครับโอเคครับพี่กิตได้ไปหนึ่งแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Stop making a fool out of me. Why don't you come on
ชอบคนไหนมากกว่ากันครับสองคนครับสองคนนี้ครับให้ดูเลยให้เลือกเอายืนแอคหน่อยเออยืนแอคหน่อยแบบนี้อ่ะแล้วครับคุณเด๋อได้ไปอีกหนึ่งแต้มตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งโอ้ยสูสีมากโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
to jail? Put your house on a up for sale. Did you get a good lawyer?
แก๊งสาวๆเพียบเลยมานี่ดิพวกมึงไงเฮียมานี่เลยเออพวกมึงอ่ะมานี่นี่ให้เขาดูเลยยืนเป็นหุ่นเลยดูนะครับพันหนึ่งร้อยป่ะวะสาวๆทุกคนใครแต่งตัวดูมีสไตล์มากกว่ากันครับสองคนนี้เลือกเลยครับทุกคนเลยครับโอ้โหชนะแบบขาดลอยเลยครับตอนนี้เราได้แล้วโอ้โหผู้ชนะเด๋ออัมพวา
ชนะแบบขาดลอยครับ
ยกมือหน่อยเย่ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยว ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันโอเคถ่ายรูปร่วมกัน
ไหนก็ถ่ายรูปร่วมกันวะ
จำจำรายการไว้ด้วยนะครับรายการ Night Style ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สามเอานะสามสองหนึ่งครับเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
กูเยี่ยวเว้ยมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเหี้ยมึงเจอกูแน่ไอสัตว์ระยำมันแพ้มันต้องเจอ
เอาละครับหลังจากที่ไปสุ่มสาวๆมาเราได้แบบมีคะแนนโหวตที่เป็นเอกฉันท์นะแต่เรารู้มาว่าวันนี้มีบทลงโทษแต่บทลงโทษของเราอ่ะคือทีมงานบอกเราว่าไอเบียร์เนี่ยแม่งจะไปเยี่ยวให้คนที่แพ้แดกแล้วแบบเหมือนทีมงานแบบเซตให้ให้ทีมไอเบียร์ชนะแล้วตอนเนี้ยเราจะมีการเอาคืนครับใช่ไหมครับ
เราต้องแก้เราต้องแก้เพจมัน
แก้แค้นเออเขาเรียก
มันจะทำให้เราเราต้องเอากลับ
เออเขาเรียกแผนซ้อนแผน
แผนซ้อนแผน
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแผนซ้อนแผนเรามันเป็นยังไงตาม
ตามมาเลยครับ
ได้ปะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับก็เป็นเด็กผมเองชื่อเด๋อเออไม่เป็นไรปลอบใจมันหน่อยปลอบใจหน่อย
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วไม่เป็นไรอะไรเนี่ย
นี่ไง ก็ ก็มึงบอกว่าโทนเนี้ยดีที่สุด
เฮ้ยกูขอโทษเฮีย
มีบทลงโทษให้สำหรับผู้แพ้นะครับ
มันจะโทษอะไรวะ
น้ำอมฤต
ใครใครคือผู้แพ้
เอ้ามึงจะถามน้ำเหี้ยอะไรก็มึงไง
อ้าวกูเหรอ
พวกมึงไงผู้แพ้
ไอ้กี่คนเดียวไม่ใช่กู
โอ้โหน้ำอมฤตนี้สุดยอดไปเลย
น้ำอะไรวะเนี่ย
น้ำ
พันพันปี
เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพบกับน้ำอมฤต สุดจะ อนาถ หามาจากไหนหามาจากไหน ขุดมาจากหัวพ่อไม่ไอ้เหี้ย
ใคร
พวกมึงไงแดก
กินกูให้มึง
นี่กูต้องกินเหรอ
ก็มึงเป็นคนแพ้ไง
น้ำอะไรวะเนี่ย
แค่เป็นกูแค่เป็นแบบคนจัดการแต่งตัวให้มึงแต่กูไม่ได้แพ้ไง
ไม่บอก
มึงอะแพ้
ต้องแดกต้องแดก
กลิ่นมันทะแม่งทะแม่งเลย
ทำไมวะ
กลิ่นแม่งทะแม่งทะแม่งอ่ะ
สีมันยังไงวะ
สีมันยังไงวะ
เราไม่บอกนี่คือน้ำอะไร
ฮะ
สีมัน มันเหมือนมันเหมือนอะไรอย่างอ่ะ
เหมือนอะไร
ไม่รู้อ่ะ
น้ำเก๊กฮวยก็ได้เก๊กฮวย
เอาอย่ายืดเยื้ออย่ายืดเยื้ออย่ายืดเยื้อ
เอามึงจะกินอึบอึบทีเดียว
อย่ายืดเยื้อ
ให้หมดเลย อึบไปเลยอึบไปเลย
หรือมันจะกิน
เอามึงก่อนไปไปไปเออ
คนละครึ่งกินก่อน
เออคนละเอามึงก่อน
ก็มองกล้องไหนก็ได้
กูก่อนนะ
หล่อๆหน่อยเราชนะ
นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นการบทลงโทษ คนแพ้ก็ต้องกินนี่ผมจะกินให้ดู
รายการเรามันอย่างนี้อยู่แล้ว
คนละครึ่งนะ
เฮ้ยแต่มึงอย่าเพิ่งกินเลยว่ะเว้ย เฮ้ย โทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยมึงจับเบาๆเยี่ยม
ท่านผู้ชม
เฮ้ย
โทษใช้ไม่ได้ครับ
นี่มันคือเยี่ยวของผมเอง
แล้วนี่กูจะกินยังไงวะเนี่ย
กำนั้นคืนสนอง โอ้โหไอ้เหี้ยเด้อ
แขนช้อน
ช่วยดูลูกพี่มึงหน่อยดิโอ้โอ้โอ้โหเออ กลับไปบ้านนี่แม่กูด่านะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเยี่ยวกู แล้วกูกลับไปซักผ้าแล้ววันนี้
ถ้าถ้าเกิดอย่างนี้ผมก็กินไม่ได้แล้ว
เอา ไปเลยท่านผู้ชม
อ่า
วันนี้ Night Style ผมถังเบียร์นี่
คิวเทอร์เนอร์ครับผม
ยี่นี่ก็ฝรั่งนะเราขอลาไปก่อน
หมูใหม่ไม่หญิงว่ะ
นี่ฝากติดตามด้วยนะ
แฟน
แฟนเพจของเรา Facebook
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอยู่แถวไหน
เนี่ยอยู่แถวนี้จะตั้งแต่งหน้าหนากันเอาเองนะ Night Style ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีดิสัตว์ ไป
ป้อนเป็นทอด
ครับป้อนสองทีเลยครับ
สอง
นี่มันไข่ไก่ตัวผู้อย่างเนี้ย
แบบนี้ครับรักกันดี เขาเรียกรักกันดี
เพิ่งมามาไกลไงมากินไข่เจียวที่กรุงเทพ เงียบเงียบ
ไอสัตว์เอะอะตบเอะอะตบ
พาราหน่อยปะ
นะ
พาราหน่อยปะ
พาราเอาไม่อยู่แล้ว เออเป็นไงบ้างครับ สุดยอดรายการเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ ตบทั้งรายการ
มีอะไรติดตามก็
เบอร์บ้างครับ ผมเลยนะครับเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเป็นพิธีกรนะไอ้เหี้ยตบกันจังเลย